เติมลมรถ เติมลมมอเตอร์ไซค์หรือเติมลมเครื่องกีฬาก็ทำได้ง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะกล้วยรีวิววันนี้กลับมาอีกแล้ว ใครที่กำลังมองหาเครื่องเติมลมอัตโนมัติดีๆอยู่ต้องดูคลิปนี้เลย นี่คือเครื่องเติมลมพกพาของ Pumpkin ที่สามารถเติมได้สารพัดต้องบอกก่อนว่าในเซตเนี่ยจะไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะ แต่ว่าในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องปั๊มลมนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ ซึ่งสายชาร์จที่เขาให้มานะคะ ถ้าหากว่าเป็นรถเก๋งธรรมดานะคะ ก็สามารถลากไปได้ครบ 4 ล้อเลยค่ะ แต่ถ้ารถใครช่วงยาวเนี่ยอย่างรถ 10 ล้อหรือว่ารถกระบะบางรุ่นนะคะ ก็อาจจะไปไม่ถึงค่ะกุ้ยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆซื้อแบตเตอรี่นะคะ มาเป็นอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เพื่อนๆซื้อแบตเตอรี่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมซื้อแท่นชาร์จด้วยนะ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยขนาด2 แอมป์ก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 15 นาทีค่ะ แต่ถ้าใครใช้เครื่องมือช่างของ Pumpkin อยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็สบายเลยสามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวเสียบแบตเตอรี่ค่ะ ใครที่มีแบตเตอรี่นะคะ ก็เสียบเข้าไปได้เลย ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบาค่ะ กล้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ ยกมือเดียวแบบนี้ได้สบายๆ แล้วก็สามารถที่จะใส่ท้ายรถเราไปได้ทุกที่เลยค่ะสำหรับหัวที่ติดมากับสายอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถเติมรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นประเภทอื่นๆเนี่ยเขาก็มีหัวมาให้เปลี่ยนค่ะ และนี่นะคะก็คือหัว accessory ที่เขาให้มาค่ะ ก็บอกเลยว่าครอบคลุมทุกประเภทเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแพยางลูกบอลรถจักรยานค่ะ แล้วอุปกรณ์ที่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ได้ตรงนี้เลยค่ะ แบบเนี้ยไม่ต้องกลัวหายเลย รุ่นเนี้ยกล้วยชอบมากเลยนะ เพราะว่าสายอะเขาออกแบบมาเป็นพิเศษเป็นสายถักค่ะ โดยรุ่นก่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่อะเราจะเห็นเป็นสายยางนะ แล้วเวลาที่มันหักมันงออย่างเงี้ย มันก็จะแตกหักได้ง่ายเลย แต่เนี่ยดูดิเพื่อนๆเดี๋ยวกล้วยหักให้ดูนะเนี่ยค่ะ หักยังไงอะมันก็ไม่แตกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะ ตัวนี้มีฟังก์ชันไฟส่องสว่างมาให้ค่ะ กดครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นไฟฉายส่องสว่างแบบนี้ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้ค่ะ เอาไว้เผื่อที่ว่าใครเนี่ยเติมลมข้างถนนตอนกลางคืนนะ แบบนี้จะได้ปลอดภัยค่ะ ตัวนี้เราสามารถปรับค่าการเติมลมได้ทั้งหมด 4 ค่าด้วยกันนะคะ 1 เลยก็คือ PSI แล้วก็เป็นบาร์แล้วก็กิโลปาสคาลแล้วก็กิโลต่อตารางเซนติเมตร ตัวนี้ก่อนเติมลมเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ว่าเราจะเติมลมเท่าไหร่ค่ะ สูงสุดที่เราสามารถตั้งได้ก็คือ 150 PSI แล้วพอเติมลมเต็มเนี่ยเครื่องก็จะตัดเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะสำหรับยางรถยนต์นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าควรจะเติมเท่าไหร่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ยางเนี่ยเขาจะมีบอกไว้นะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกไว้เลยค่ะว่าไม่ควรที่จะเกิน 51 PSI ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรถเก๋งที่เขาแนะนำกันนะคะ ก็จะเติมกันอยู่ที่ประมาณ 30-35 PSI ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราบรรทุกหนักนะคะ ก็อาจจะเติมได้มากกว่านั้นสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ตัวนี้จะกางออกอยู่แล้ว ให้เพื่อนๆใส่เข้าไปได้เลยได้ยินลมแล้วก็รีบกดอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ยางรถคันนี้ลมอ่อนอยู่นะคะ อยู่แค่ 21 เท่านั้นเองค่ะ ให้เรากดเริ่มนะคะ
A few minutes later.
อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ พอเต็มแล้วเนี่ยเครื่องก็จะหยุดเติมลมโดยอัตโนมัติเลยค่ะ วิธีการถอดออกนะคะ ก็โยกคันโยกนี้ขึ้นมาแล้วก็ดึงออกได้เลยค่ะสำหรับหัวที่เอาไว้เติมลมลูกบาสนะคะ เวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะต้องล็อกตัวนี้ลงมาค่ะ ลูกบาสลูกนี้ลมเต็มอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเครื่องทำงานแป๊บเดียวก็หยุดค่ะ เป็นยังไงบ้างรีวิวกันให้ดูแล้วบอกเลยว่าใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เพื่อนๆสามารถตามไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันนั่นก็คือ TikTok Banana Diary อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย